ครับจะประเดิมสนามกันที่คู่แรกครับมัธยมเทศบาลหกนครอุดรธานีจะพบกับอุดรพัฒนาการนะครับเอาละครับ อุดรพัฒนาการ ให้มาจังหวะนี้ดีครับแล้วก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับยิงได้ครับโอ้โหเป็นจังหวะที่โต้กลับมาครับ แล้ว นี่เพื่อนเข้ามาในกรอบเขตโทษถึงไหมครับถึงไหมครับแล้วผู้ตัดสินเป่า จุดโทษครับเพื่อเสมอครับ เรียบร้อยครับ สุภโชติลองชัยครับ สุภกิจ โอ้โห ยิงมันไม่หนีตัวครับไม่หนีตัวผู้รักษาประตูทางด้านของอัครวิทย์ครับ
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ มัธยมเทศบาลหกนครอุดรธานีครับเอาชนะจุดโทษอุดรพัฒนาการไปห้าประตูต่อสี่ครับหลังเสมอในเวลาปกติหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ก็เป็นทางด้านมัธยมตากสินระยองครับจะพบกับทหารทหารอากาศอนุสรณ์แล้วครับ ทหารอากาศอนุสรณ์ยกมาฝั่งขวาจังหวะนี้ แล้วยิงเลยครับและเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นไวรัลอยู่พักหนึ่งแล้วครับเอาละครับ แล้วมีโอกาสยิงไหมฮะ ยังไม่ยิงครับมาแล้วยิงลูกนี้ครับตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับ โอ้โห ตากสินระยอง หน้าประตูมีครับแล้วไขว้ลูกนี้เรียบร้อยครับอือหือสวยงามครับลูกนี้ครับ ไขว้ยิงครับ
อืมอืม
จะเปิดเข้ามาโดยทางด้านของธีรพัฒน์ วงอุ่มครับ และ
เอา
เอา เข้าไปเลยครับเอาแล้วครับโอ้โห นี่ครับแล้วมันฉลับพื้นแล้วมันโดนใครไหมฮะมันเหมือนไม่โดนใครครับ
ณัฐพลยิงลูกนี้เรียบร้อยครับคือนำสี่ต่อสามครับ โอ้โห
โอ้นี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับวรินทร์ครับโอ้โหครับ
และสุดท้ายครับเป็นมัธยมตักสินระยองครับเอาชนะจุดโทษไปสี่ประตูต่อสามครับ คู่ต่อไปครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับพบกับบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่ง จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
มาแล้วครับศักดิ์ชัยคือมาลูกนี้ไม่ดีครับแล้วโดนโต้กลับมาแล้วเรียบร้อยเลยครับมาเร็วครับชัยนาทครับ โอ้โหครับ และพลิกมาลูกนี้ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับประตูที่สองมาแล้วครับมีคนตั้งคอรอมงอยู่หน้ากรอบเขตโทษในในหน้าประตูแล้วครับไปมาจังหวะนี้ เอาละครับหลุดเข้ามาดีดบอลลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ใช้โอกาสไม่เปลืองครับ อ่าครับอบจชัยนาทลากมาจังหวะนี้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเลี้ยงเข้ามายิงเลยครับทางด้านของพายัคครับ แล้วยังไงครับยิงเองไหมให้มาตรงกลางแล้วลูกนี้วอลเล่เรียบร้อยครับว่าใช้โอกาสไม่เปลืองอย่างที่บอกครับ เอาแล้วครับด้านหน้ามีโอ้โหให้มาโล่งเลยครับแล้วยังไงครับให้เพื่อนลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหครับ เอาแล้วครับล็อกกลับมาให้มาลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้เรียบร้อยอีกครับ โอ้โหยิงดีเหลือเกินครับ ก็ เป็นอันว่าทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทครับ เอาชนะบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่งไปเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ ก็แสดงความยินดีกับอบจชัยนาทด้วยนะครับเอาละครับแน่นอนครับคู่นี้ครับเทพศิรินทร์ผู้แคสระบุรีพบกับบ้านแพรกประชาสรรค์นะครับ
ธนวัฒน์ยิงฟรีคิกจังหวะนี้แล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับบ้านแพรกประชาสรรค์ครับ
ธนวัฒน์ปั่นด้วยขวาครับ
อืมเหมือนฉลับครับ ฉลับใครครับไปดูครับ
จิตติพัฒน์ วางบอลยาวไปด้านหน้าเอาเข้าประตูไปเลยครับ โอ้โห ผู้รักษาประตูอีกคนที่ทำประตูได้ครับคือจิตติพัฒน์ทรงชาครับ
โอ้โห
โอ้โห
ผู้รักษาประตูของทาง บ้านแพรกครับ กะจังหวะพลาดครับทางณัฐภูมิบึกขุนทศครับ
ครับเทพศิรินทร์พยายามเกี่ยวมา บ้านแพรกเปิดบอลไปมาเอาแล้วมงแล้วได้ประตูขึ้นนำเร็วเลยครับหลังจากได้ประตูตีเสมอของเทพศิรินทร์ครับบ้านแพรกได้ประตูนำแล้วครับ เอาแล้วครับอ๋อกำแพงถึงสี่คนเลยทีเดียวครับแล้วยิงลูกนี้อ้าวเข้าประตูครับเสมอครับ
อืม
อืมครับ เปิดมาจังหวะนี้มงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับโอ้เทพศิรินทร์ผู้แคร์ครับได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะลูกเตะมุมครับ จอนจับบอลไม่ดีครับมันลั่นครับ อ่าแล้วก็แตะมาจังหวะนี้ให้มาเรียบร้อยครับอีกประตูหนึ่งครับ
เทพศิรินทร์ผู้แคสระบุรีครับเอาชนะบ้านแพรกประชาสรรค์ไปสี่ประตูต่อสองครับ
นาเชือกพิทยาสันจะพบกับท่าข้ามพิทยาคมครับ
บอลมาที่จิรายุครับจิรายุจ่ายให้เพื่อนจังหวะนี้เบิ้ล แล้วตรงกลาง ไม่จ่ายแต่ยิงเองครับได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วมาอีกแล้วครับจังหวะนี้โดนตัดฟาวล์ครับแต่ผู้ตัดสินยังให้ได้เปรียบครับแล้วมาครับนภัสยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้เป็นประตูที่สองครับท่าข้ามพิทยาคมครับขึ้นนำสองต่อศูนย์ครับ จ่ายขนานเส้นมาจังหวะนี้ดีดมาให้เพื่อนครับแล้วหลุดแล้วครับจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับนาเชือกพิทยาสารครับชกออกมาได้ครับทางณัฐประพลครับ แล้วหลุดมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ได้ยิงสวนเรียบร้อยครับสองประตูต่อสองครับ อานาเชือกครับตามตีเสมอสำเร็จครับ
ฟรีคิกลูกนี้เอาเข้าไปเลยครับโอ้โห เข้าไปเลยครับและมันเป็นนาทีสุดท้ายครับนี่ครับนาทีบาปครับโอ้โห
อือหือ รัชชานนท์ภูลพัฒนาทรัพย์ครับ จังหวะยิงจังหวะนี้บอลกระดอนพื้นครับโอ้ทางณัฐประพลครับ ไม่คิดว่าบอลมันจะหลุดถึงตัวครับสุดท้ายป้องกันไม่ทันครับ ทาคามพิทยาคมครับจากชลบุรีครับ
โอ้โห
เอาชนะไปได้ครับสามต่อสองครับผ่านเข้าสู่รอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายครับ สุรศักดิ์มนตรีครับพบกับสุรพินพิทยาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
ให้มาจังหวะนี้ครับ เอาละครับได้ไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหครับแม่เพิ่งบอกว่าทางด้านสุรพินบุกเยอะกว่าครับตอนนี้สุรศักดิ์มนตรีได้ประตูขึ้นนำแล้วครับ เอาละครับทุ่มครับ ทุ่มไกลแน่นอนครับถอยมาขนาดนี้แล้วครับโอ้โหแม่สุดท้ายอยู่ใกล้ๆครับหลอกหลอก เอาครับแย่งบอลกัน ให้มาขวัญชัยเปิดมาลูกนี้ได้มงเต็มๆครับเรียบร้อยครับเอาละครับตีเสมอได้แล้วครับสุรพินครับ
โอ้โห
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ พงษ์นภัสครับ
อืมธนวัฒน์ถอยไกลเลยครับ ซอยเท้ามายิงจังหวะนี้กดเต็มข้อแล้วออกไปเลยครับ เป็นสุรพินพิทยาครับเอาชนะจุดโทษสามต่อสองครับ หลังเสมอในเวลาปกติหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
นี่ครับศรัทธาสมุทรพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ อย่าง นี่ครับพลิกมาได้แล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับ ประตูแรกมาแล้วครับสวนกุหลาบหลังจาก บทอยู่นานครับ ให้มา เท้าซ้ายยิงลูกนี้เข้าไปอีกแล้วครับเรียบร้อยครับบทอย่างนี้แหละครับ
อืม
บทไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าทางสวนกุหลาบบี้ไว้ก่อนครับ อ่าแล้วครับแล้วล็อกมายิงลูกนี้เรียบร้อยอีกแล้วครับประตูที่สามมาแล้วครับ โอ้
โอ้โห อูโก้อีกแล้วครับ
หรือวิรพัฒน์เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเช็ค
โอ้โหไหลเลยครับ
เอา
สี่ต่อศูนย์ครับ
ยังเป็นลามิวอยู่นะครับ
อืม
คือจังหวะขึ้นมาก็ สถานสมุทรก็ขึ้นไม่สุดเลยครับอ้าวยิงเข้าไปเลยอีกแล้วครับ โอ้โหครับ โอ้ครับ ลามิวนี่เครียดเลยครับ โอ้โห แล้วแตะลูกนี้ สุกุหลาบพลิกมาลูกนี้เรียบร้อยครับ แม่เทิร์นมาแล้วยิงนี่สวยจริงๆครับก็เป็นอันว่าสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ
อืม
เอาชนะศรัทธาสมุทรไปได้หกประตูต่อศูนย์ครับ
คู่ต่อไปครับนนทบุรีพิทยาคมครับพบกับราชวินิตบางเขนครับ
ให้มาที่กิติศักดิ์กิติศักดิ์ผ่านมาได้ครับแล้วลองยิงไกลลูกนี้นี่เป็นประตูครับขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหนิวดูครับจังหวะปั๊มกันแล้วกดด้วยขวาครับกิตติศักดิ์ยังคิดครับ
ย้อนขึ้นกันมาใหม่ครับแล้วตวัดมาสวยครับพอจะมีพื้นที่ ดึงแล้วก็เปิดยัดมาตรงนี้ติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีครับ สองศูนย์ ครับ โอ้โหจังหวะซ้ำดาบสองครับแล้วพลิกมาให้สวยครับมาที่พัฒพลพัฒพลหาจังหวะแล้วยิงลูกนี้ยัดเสาแรกเข้าประตูไปครับ สามประตูต่อศูนย์ครับราชวินิต มีขออยู่ให้มาแล้วครับจังหวะนี้ธนภูมิลองยิงเสาสองเข้าประตูไปครับ
โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ครับ
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับราชวินิตบางเขนครับเอาชนะนนทบุรีพิทยาคมไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
หนองขาวโกวิทพิทยาคมครับพบกับพันท้ายนรสิงห์วิทยาครับ ให้มาทางขวาครับแล้วหักกลับเข้ามาลูกนี้มีโอกาสยิงลูกนี้เขี่ยบอลเข้าไปเลยครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับ
และผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับเป็นพันท้ายนรสิงห์วิทยาครับเฉือนเอาชนะหนองขาวโกวิทพิทยาคมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาครับมาชมเกมคู่สุดท้ายครับในวันนี้ครับที่สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอัสสัมชัญครับพบกับศึกษานารีวิทยาครับ
เอาละครับ วิชกร นี่ครับเล่นอยู่สามคนตอนนี้ครับธนวิทย์วิชกรอ้าวนะฮะเล่นกันอย่างนี้ครับแล้วยิงเรียบร้อยครับจะเหลือเหรอครับ
เอา แล้ว โอ้โดนทำโทษเลยครับจากชยานนท์สงเคราะห์ครับ
โอ้โห
จังหวะเคาะไปเคาะมากลายเป็นว่าน้ำหนักขาดครับ
ครับ ธนวิทย์ครับให้มาจังหวะนี้ แล้วม้วนมาได้ครับแล้วยิงด้วยขวาจังหวะนี้อ้าวเสมอครับรอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับยิงจังหวะนี้ครับโอ้โหมีเหมือนกันครับ โอ้โหวรันยูครับรับจังหวะนี้ครับบุรพาครับ
เอาครับบุรพาลองปั่นลูกนี้ก็นี่แหละครับ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับเนี่ยครับอย่างที่บอกครับบุรพาสว่างสี่ครับยิงฟรีคิก
แหมจนใจจะเซฟเลยครับโอ้โหครับดูครับ ปั่นมาลูกนี้ครับสวยงามครับ
วิชากรครับ
เอาแล้วครับแล้วบอลลอยมาวรัญยูจับบอลได้โอ้
โอ้แล้ว ดูว่า ยังไงครับนี่ครับจับบอลเสร็จปั๊บบอลมันชนเสาตัวชนเสาแล้วตรงตรงตรงพื้นตรงนี้แหละครับเนี่ยครับดูตรงนี้ครับต้องดูตรงนี้ครับ ก่อนก่อนที่จะเอาเอามือยื่นกลับมาในสนามครับ
ถ้าเจ้าตัวเลือกที่จะปัดออกมานี่มันน่าจะดีกว่าแล้วครับ นี่ครับ ได้ประตูครับเอาแล้วครับ
อ่า ผู้ตัดสินให้ครับ
ให้ประตูไปแล้วครับเห็นแล้วครับ
นี่ครับ
แล้วยิงเลยครับจังหวะนี้แล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห
นั่นแหละครับอย่างที่บอกครับบอลตกพื้นแล้วมันทำให้เซฟยากครับแล้วลูกนี้ก็เป็นประตูครับจากสุกลวัฒน์ภูทองขาวครับหมายเลขสองครับ
แม่แม่
แล้วเจอบีบครับตรงนี้สองคนแล้วเตะอัดมากลายเป็นว่าอัสสัมชัญนี่จะได้ลูกฟุตบอล
ครับ
แล้วสุดท้าย จะสปีดขึ้นมาใช้ความเร็วโอ้โห ถือว่าเข้าอันตรายแล้วสุดท้ายก็โดนครับโดนเพิ่มเลยครับ อัสสัมชัญครับ เอาชนะศึกษานารีวิทยาไปห้าประตูต่อหนึ่งครับก็ทำให้อัสสัมชัญครับ ผ่านเข้าสู่รอบหกสิบสี่ทีมสุดท้าย